อ๋อกระเกิดกระชึกกระฉักกระชึกกระฉักปูดปูดกระชึกกระฉักกระชึกกระฉักอ่ะทุกคน
ปูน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 
คือครั้งนี้เนี่ยเราไม่ได้อยู่ในเอ่อ map Dead Rail นะครับที่เอ่อเขาเล่นกันฮิตทั่วบ้านทั่วเมือง
เดี๋ยวเร็วที่ตายไวพวกฮะ
อันนั้นมัน Dead Small เล่แบบที่ตายไวๆ <laughs> คนละ Dead Rail กัน
ก็เดินเร็ วอ่ะเดินเร็ว ฮะ
โว้ยเน่เราอยู่ใน Luxury Train Tycoon วู้
อะไร อี
เย้
เออเออใครตกอ่ะ
เอาหมีหมีหมี
ไปอยู่รถไฟ
อ่า สภาพเจ้าหมีมันตายไปแล้วว่าอย่างนี้เราก็ต้องแย่เลี้ยงฉลองกัน
ฉลองเย
เฮ้ย้
ฉลอง
อ๋ออ๋อ
เฮ้ย
อ้าว
อะไรยังไม่ตาย
เอาตัวหมีกลับมาแล้วเอาหมีกลับมาแล้วโอ้เป็นห่วง
ยังไม่ตาย
นี่แก
เป็นห่วงว่าเมื่อกี้แกบอก
นี่ฉันจะพาแกไปโรงพยาบาลพอดีเลยเจ้าหมี
โรงพยาบาลอะไรยังไม่ตายอีบ้า
เออ เอาเหรอแล้วไม่เป็นอะไรมากไหม
อ๋อเหรอ
อะไม่เป็นอะไรแกลงตกรถไฟไปทีว่าจะได้รู้
นี่ฉันขอโทษนะที่ฉันช่วยแกไม่ไหวอะแต่
ขอโทษนะเมื่อกี้แกแช่งฉันจะเลี้ยงฉลองด้วย
<laughs> ได้ยินด้วยเหรอ
แกแกหูฝาดแกหูฝาด
กูฝาดอะไรได้ยินชัดเจนสามตัวเลยอีกตัวนึงมันไม่กล้าพูดหัวเราะอยู่พูดไม่ออก
ฉันเป็นคนอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสร้างรถไฟแบบ
ฮะ
luxury กันนะครับในฉบับของเราซึ่งจะมีแบบ
มันชุลี่หรือรัตดาแลนด์
<laughs> มันจะมี <laughs> ทั้งสี่โบกี้เลยเห็นว่าดูของเจ้าหมีก็มีฝั่งโน้นนะครับคุณยายกับคุณบอดีก็สร้างไว้ประมาณหนึ่งแล้วเนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้ผจญภัยอะไรเนี่ยพอเราเหยียบปุ๊บนี่มันก็จะมีให้สร้างขึ้นมาเห็นปะ
อืมโอ้ นี่ชุดอะไรเนี่ยชุดหมีน้อยเหรอฮะ
โอ้
แล้วก็เราก็วางไปได้เรื่อยๆเลยดีสร้างก่อน
เห็นไหมเนี่ยเนี่ยโลโก้เป็นโลโก้หน้าฉันด้วยเห็นปะเนี่ยฮะดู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 
ไหน
เนี่ยหมีใส่ชุดหมีใส่ชุดกวาง
เอ้ยเป็นโลโก้นะ เป็นโลโก้หน้าหมีเลย
น่ารักจัง
ใช่เสื้อเนี่ยน่ารักกว่าตัวดี <laughs> นี่
เฮ้ยทำไมแกพูดจาอย่างเงี้ยพูดจาไม่รับประทานเลยเนี่ยฮะ
นี่
เออ
ฉันจะป้องกันไม่ให้เจ้าหมีมันตกเลยฉันต้องวางก่อนเอ๊ะเป็นไง
ไหนเนี่ยหมีเป็นบาร์เทนเดอร์ให้ไหมเนี่ยเนี่ยช่วงเนี้ยแบบว่าบาร์เทนเดอร์กำลังมาการ์ตูน่
เออ นี ขอน้ำหน่อยเอา
เฮ้ย แย่งงานไอ้แย่งงานมันเป็นแล้วมันเป็นมาแล้วเฮ้ยแก
แย่งกัน พวกแกนี่เลิกปวดสักทีเฮ้ยมีชุดสุดหรูด้วย
โอ้โห
ขอใส่หน่อยได้ป่ะ
ไหนใส่แล้วหรูหรือเปล่าฮะ
เออ
โอ้
นี
โอ้
่
โหดูมันเป็นพี่ต่อเธอดูเป็นใครเนี่ยฮะเอ็งเป็นใครอ่ะฮะ
ก็ต่อ
เอ็งเป็น
โอ้โห
ตอร์ปิโดไงล่ะ
ใครอ่ะ
ดูมีสง่าราศีขึ้นมาทันทีไม่เหมือนชุดเมื่อกี้เหมือนอะไรก็ไม่รู้
เอ้าเหรอ
เห็นว่าเป็นไงมีสง่าราศีไหม
ฮะ นี่มันด่าแก มันด่าแกว่าเมื่อกี้แกหน้าตาไม่หล่อหน้าตาอุบาท
ฉันไม่ได้ด่า แกคิดไปเองฉันไม่ได้พูดเลยว่าแกใส่ชุดเดิมแล้วหน้าตาแกอุบาท
เอาคุณยาย
อะไร
ต่อยายสวยไหมจ๊ะ
ไอ้ยายไอ้ยาย ทำไมยายไม่ยายได้ยาย
ส
ที่แบบว่ายายย้อนวัยไงแบบสวยขึ้นไงไปทำผมทำอะไรมาใหม่เป็นไงล่ะ
สภาพคุณยาย น่ากลัวมาก
โอ้
หน้าตาสยอง
ไอ พวกเราดูดิชุดชุดดูดีมากเลยผิดกับหนังหน้าเลย
ใคร
นี่พวกพวกแกเลิกแบบว่าบูลลี่หน้าได้แล้วมาช่วยสนใจรถไฟของฉันหน่อยได้ไหม
ยาย ฉันไม่ได้
โอเค
นี่
บูลลี่ใส่ซะหน่อย
โอเค
นี่ห้องน้ำสุดหรูอันนี้เดี๋ยวนะที่นั่งตรงนี้ปึ๊บเฮ้ยเดี๋ยวนะเปิดปิดได้ปะไฟเอ้ยเปิดปิดได้ด้วยเนี่ย
ฮะ หมีนั่งแล้วหมีสบาย
เออใช่นั่งไปเจ้าหมีเห็นไหมเปิดปิดได้
ฮะ
นี่
สามคนพอดี
ฮึบฮึบวางก่อนโอ้ยมีชั้นบนอีกโอ้โหรถไฟคันนี้หรูจริงๆฮึบวางเดี๋ยวนะ
แล้วมันเข้าอุโมงค์ยังไงนะ
ฉันเหลือเจ็ดร้อยอ่ะอ๋อต้องเก็บเงินตรงนี้เหรออ๋อโอเค
ใช่ใช่
ให้เก็บเงินตรงนี้
ฮึบวางบันไดห้องน้ำต้องมีสองฝั่งปะ
ปวดฉี่ขอเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหมเอ้าทำไมประตูตรงนี้มันไม่มีม่านปิดอ่ะอย่างนี้ฉี่ก็เห็นหมดดิ
มันเคลื่อนที่ไม่มีใครเห็นหรอกเจ้าหมีฉี่ๆไปเถอะ
แหมเคลื่อนที่ไม่มีใครเห็นรถขับความเร็วเท่ากันก็จะเอกกันพอดีอะสิโถ่เอ้ยรถไฟแกไม่ออกแบบอย่างเงี้ยฮะ
เนี่ยไม่มีใครเขาดูแกหรอกเจ้าหมีนี่แหละ
โอ้คุณดูกันจะหมดเลยบอกไว้ก่อนเลยในสวนสัตว์เขายังดูฉันเลยโอ้ดูแม้กระทั่งตอนขี้ตอนกินตอนอึตอนฉี่ดูทุกอย่างเขาบอกน่ารักน่ารักตรงไหนอะลองพวกแกมนุษย์ทั้งหลายไปโดนขังอย่างนั้นนะแล้วพวกฉันดูพวกแกดูบ้างไหมฮะแหมที่กัดเจ้าของเจ้าของนะ
เดี๋ยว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  เจ้าหมี
ยังจะมาว่าน่ารักอีกฮะน่ารักอะไรโกรธอะไรฮะพูดความจริง
เจ้าหมี เด้เด้ฉันตกใจคนข้างๆ
โอ้โห
ตกใจอะไรกระโดดกระ
น่ากลัว
ตกใจ
ดูดีขนาดนี้
หลอน
อ๋อ
วันที่สองสิบสามเนี่ย
ตก
โอ้
ไม่คือตอนนี้มันจะกลายเป็นรถไฟสยองขวัญแล้วทุกคน
ยชอบล้อฉันจังเลยได้ได้ยายกลับไปเป็นชุดเดิมก็ได้
น่ากลัว
ล้อจังเลย
เก็บเงินก่อนปึ๊บนี่แล้วก็มาวางใหม่โอเคตรงนี้ก็เป็นห้องรับแขกนะครับทุกคนวางแผ่นป้ายนี่ศิลปะตกแต่งชั้นบนเหรอชั้นบนยังก่อนนะขอวางตรงนี้ก่อนอุ้ย
ไอ้มีปลาด้วยกินปลาได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ปลาคาร์ฟอ่ะ
ห้ามกิน
ยายกินปลาครับ
ก็คือเอาไปทำซาชิมิได้เลยตรงนี้ <laughs> นี่วางก่อนเฮ้ยเงินยังเหลือปะชึบยังเหลือ
ไม่เหลือแล้วจนแล้ว
ยังเหลืออยู่เจ้าหมียังเหลือ สองพัน ของเก็บใหม่ปึ๊บโอเคยังได้อยู่เฮ้ยเดี๋ยวห้องตู้เกมนี่เล่นเกมได้
อาเกม
นี่ไงเกม arcade
เล่นเกมเล่นเกมเล่นด้วยเล่นด้วย
นี่เจ้าหมีสนุกใหญ่นี่เจ้าหมีมีขนมด้วยนะ
เจิบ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 อโน
เฮ้ย
เอาเต้นได้ด้วยเหรอ
อันนี้เจิบนี่โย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 
โอ้โหเต้นกันโอ้
เต้นไม่อด
สเต็ป
โอ้โห
กันเลยเอาเอาเอาไปนี่แน่นี่แน่ดูท่าเลย
แต่ละคน สภาพแต่ละคนขอเก็บเงินก่อนชึบนี่วางไม่รู้จะได้ครบหรือเปล่านะเอ่อตรงนี้วางได้อีกปะนี่เจ้าหมีเล่นได้นี
โอ้ยเล่นเกมเฮ้ยอันนี้ชอบเล่นนี่ชอบเล่น
่ เออแต่นี่เกมอะไรไม่รู้อ่ะเนี่ยเล่นได้สองคน
เล่นอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยมันเล่นอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่ลู่วิ่ง
เอ้าไม่ใช่เหรอออกกำลังกายบ้างบางทีอ่ะ
เออ เดี๋ยวขอเก็บเงินก่อนเจ้าหมีไม่มีใครช่วยฉันเก็บเงินเลยเหรอเนี่ย
มันจะเก็บได้ยังไงฮะมันเป็นของแก
ไม่อะ
เอออุ้ยตู้คลิปตุ๊กตาเฮ้ยเจ้าหมี
เฮ้ย
นี่
เจ้าหมีอันนี้เล่นได้เจ้าหมีอันนี้เล่นได้กด E ดิ
นี่โหนี่
เล่นได้นั่นแหละนั่นแหละเออเออนั่นแหละ
นี่ นี่นี่โอ้ได้เงินด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกออกไปข้างนอกแล้ว ลูกออกไปข้างนอกแล้ว
นี่ไง
ลูกบอลจริง
มันกิ้งออกไปข้างนอกแล้วเนี่ย
ยายจะเก็บให้
เจ้าหมี
นี่ไงโยน
คุณยายมาก่อนคุณ
เดี๋ยว
ยายจะเก็บให้
ยาย กลับมาก่อน
ยายเก็บโยน
เจ้าหมีแกจะปาออกไปนอกรถทำไมเนี่ยสภาพแต่ละคน เอ่อวางตรงนี้ต้องปิดก่อนทุกคนไม่งั้นเจ้าหมีมันปาออกไปข้างนอกปิดยังไงเนี่ยปิดไม่หมดอ่ะแป๊บนึงนะทุกคนปึ๊บเฮ้ยมีชุดใหม่มาอีกเยอะมากโอ้นี่ไงวางได้แล้วแต่ว่าต้องการอีก ห้าพัน ใช่ปะมี หกพัน แล้วระวังก่อนปึ๊บโอ้โห
โอ้ประตูเปิดไม่ได้
แล้วมีไป แล้วประตูประตูไม่ปิดอีก
มีไปทำไมเนี่ย
โอ้ประตูเปิดอ้ายโอ้โห แล้วก็ต้องวางเจ้าหมีก็ไม่เลิกชูสักที
นี่ไงชุด
โอ้ยยังมีอีก <laughs> นี่ทุกคนมันยังมีต่อไปอีกอ่ะ
โอ้ เป็นระเบียบโอ้โห มีต่อเพิ่มด้วย
อ๋ออ๋อมันน่าจะเชื่อมแน่เลยเดี๋ยวดูดิมันเชื่อมเชื่อมมาถึงไหนขอลองเก็บก่อนนี่ครับต้องวนเก็บมาอย่างนี้เรื่อยๆฮึบลองดูนี่สร้างฐานมาอีกโอ้โห
ใช่ โอ้ มีต่ออีก
เจ้าหมีดูดิมีสองโบกี้เลยเห็นปะ
มีสองโบกี้ด้วย
โอ้มันเชื่อมมาด้านหลังนี่เองนี่เราจะวางท้ายตรงนี้เลยท้ายโบกี้โอ้ชุบโอ้
โอ้ วางไทยโบกี้นี่คืออะไรอ่ะที่เก็บรถยนต์เหรอ
เออเหมือนปะเหมือนปะน่าจะใช่ปะเจ้าหมีเดาดิ
เฮ้ยเหมือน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 ไหนลองดูซิเก็บรถยนต์ได้ด้วยโอ้
เชิบ
ว้าวโอ้ my god มีนี่ด้วยบันไดรถยนต์
เออนี่เออรถยนต์จริงด้วยอุ้ยเทสลาเดี๋ยวนะ
เทสลาไม่เอารถไฟฟ้าหมีเป็นคนสันดาบ
ดีดีวางอยู่วางอยู่เออแต่ยังไม่เห็นรถเลยนะ
เอ้ ย โอ้โห
น่าจะวางตรงนี้เสร็จก่อนหรือเปล่าแล้วถึงจะวางรถ
ไหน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 
เออใช่
ได้อะ
ไหนไหนไหน
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวลองวางดูก่อนเอ๊บชึบชึบนี่เฮ้ยรถจริงด้วยน่าจะรถ
โอ้โห รถรถเราจะได้รถอะไรอ่ะโอ้มีมีนี่ด้วยกระโปรงกระโปรงรถยนต์โอ้เอา
ใช่
งัดมาใช้ในชีวิตจริงได้ไหมเนี่ยเนี่ยฮะอยากได้มากเลย
เฮ้ยตรงนี้เป็นล้อเป็นล้อโอเค
ล้ออะไรเนี่ยฮะโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ไง
มีล้อทองด้วยไออีโว
นี่ไง
นี่มันอีโวนี่ฮะอีโว อีโวอีโว
ใช
อีโว่ชัดๆเลยหมีขับอีโวมีหมีอยู่ในอีโวยังไงหมีอีโวแหม
ไหน โอ้โหเจ้าหมี
หมีอีโวหมีอีโวบอกไว้ก่อนเลยอีโว
<laughs> ยังซ่อมไม่เสร็จเลยเจ้าหม
อีโวโหดี
ถ้าจะวางรถคือต้องเสีย
นี่นี่
Robux อะตรงเนี้ย
อะไรอะจะวางรถแกซื้อไปเลยฮะ จี ที อาร์ ไปทางนู้นเลยชัดอีโวบอกไว้ก่อนเลยนี่
อ่ะยังไม่ซื้อแล้วการขอชั้นบนก่อนชั้นบนเป็นอะไรอ่ะ
มีอีโว นี่
ลองดูดิ
ขวัญใจเลเกอร์อะไรไหน
เนี่ยวางชั้นบนก่อนเฮ้ย
โอ้ชั้นบนเป็นไรอะร้านเกมเหรอ
ไม่รู้อ่ะอาเดาดิเนี่ยเป็นชุดกีฬาเดาดิว่าเป็นอะไรบาสปะบาสเกตบอลปะ
นักแข่งอะเนี่ยอ่ะไม่ใช่บาสหรอกบอลบอลบอลเกตบาส
อ๋อบอลเหรอ
มีแต่บาสเกตบอล
บอลเกตสบาสนี่บอลเกตสบาส
โอ้โห
โอ้ย
อันนี้บาสเกตบอลเนอะ
สภาพเฮ้ยเทเบิลเทนนิส
โอ้มีปิงปองด้วยปิงปอง
ปิงปอง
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 พี่ต่อเขาเป็นแชมป์ปิงปองมาก่อนตอนเด็กๆโตขึ้นมาเขาเป็นยูทูบเบอร์
เออว้านี่ไงสนามบาสจริงด้วยเห็นมะ
โอ้สนามบาสด้วยโอ้โห
เอ้า
นี่เราก็วางมาเลยลูกบาสมานี่เราสามารถเล่นบาสในรถไฟได้โหไฮโซวะ
อืม
ได้เหรอ
เล่นได้ไหมเนี่ยไม่เห็นเล่นได้เลยอะ
อุ้ยนี่ชั้นบนหรือว่าเราโอ้ย นี่หรือว่าเราจะไปวางชั้นบนก่อนตรงนี้ฝั่งนี้
นี่นี่นี่วางคนขับรถไฟ
เออใช่ปะดีเป็นไง
ก็ต่อตอร์ปิโดนี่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 เปียโน
เออเล่นเปียโนได
บอดี้เล่นเปี้ยโนนี่นี่นี่
นี่ยาย
เออ
นี่
นี่นี่
เฮ้ยคุณยาย
ฝีมือฝีที่ปาก
คุณยายขับรถไฟ
ใช่ยายขับรถไฟให้นะไม่ต้องกลัว
เราจะรอดไหมเนี่ย
เฮ้ยนี่ไง
อ่า
สามารถนั่งตรงนี้แล้วก็ขับได้เห็นไหมเป็นวิวเออ
ง่าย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  หมีเป็นตุ๊กตากันตุ๊กตาหน้ารถ
ไม่น่ามาติดอะตุ๊กตาตรงนี้เออ
นี่แกแกบอกแกไม่ได้มาติดแกดูหน้าอีบ้านี่ก่อนไหมฮะ
ได้ <laughs> นี่ มาต่อตรงนี้แล้ว
อะไรต่อตรงไหนอีกอะ
ก็มันยังไม่เสร็จเนี่ยเห็นปะดูมันวางได้เยอะเลย
แกบ้านฝั่งนู้นดิเห็นปะเนี่ยบ้านตรงนู้นน่ะ
ไหนโอ้โหเดี๋ยว
นู่น
อย่าบอกนะบ้านเจ้าหมีนี่
Oh my God.
เอาบ้านฉันเองเหรอ
รถไฟเจ้าหมีทำไมโอ้โหสูงมากเลยนี่แกวางเสร็จแล้วเหรอเนี่ย
วางเสร็จแล้วแหละบอกไว้ก่อนเลยฉันอะนะมาแบบมาป่วนแกเท่านั้นแหละเดี๋ยวฉันจะไปสู้กับแกใหม่
นี่ นี่วางสนุกเกอร์
แทงนุกแทงนุกนี่เนี่ย
เฮ้ย นี่
ลูกนี่แน่
ไฟไม่พออ่ะเพิ่มไฟหน่อยได้ปะ
นี่ เพิ่มไฟเราเพิ่มไฟเพิ่มไฟ
ได้ได้เดี๋ยวฉันเผารถไฟแกให้เพิ่มไฟ
โอ้ย
<laughs>
นี่แล้วฝั่งนี้คืออะไรอ่ะขอลองดูดิเหยียบนี่เฮิบเหยียบไปเรื่อย
ฝั่งนี้เหรอเป็นไอ้นี่ไงเป็นที่นั่งที่นั่งเออที่นั่งแบบมาเฟียมาเฟีย
อ๋อ
โอ้โหนี่
นี่
ป้ายลูกแก๊งนี
นี่
่
เป็นไง นี่เหยียบเหยียบเพิ่มเหยียบเพิ่มตรงนี้
อ่า
อ่ะดิ
โอ้โหเริ่มแปลกๆแล้วเริ่มแปลกๆแล้วอันนี้เริ่มแล้วนะ
แปลกแล้ว
ไม่เหยียบ
เริ่มแปลกๆแล้ว
แปลกๆอ่ะอันนี้
ครู
อ่าอ่าอ่า
มันไปเหยียบแล้วไปเหยียบแล้ว
บอดี้ครูบอดี้มาบ่อยอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยครูบอดี้ตัวตัวบ่อยเลยเนี่ยไม่ได้แล้วไม่
ไม่ได้
โอ้
ได้แล้ว
แล้วไป
ยคิด
อย่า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 ไม่ไม่ปอกไม่ปอกอย่าอย่าอย่าไปเลยไปเลย
ไปแล้ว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  เฮ้ยเดี๋ยวหมดแล้วเหรอ
มีมีตรงนี้อันนึงนี่นี่
นี่ตรงนี้ตรงนี้อันนึงตรงนี้อันนึงจะต่อ
อ๋อ นี่ฝั่ง
อ๋อ
ตอร์ปิโด
นี้ฝั่งนี้
มันมันแปลกแปลกมันแปลกแปลกตั้งแต่โต๊ะไอ้นี่แหละโต๊ะเขียวๆแล้ว
นี่นี่นี่มาดิมาดิเฮ้ยตรงนี้หาด
อ่ะเหยียบเหยียบอุ้ยหาดไหน
ทะเลทรายเหรอว้าว
ว้าว ว้า ว
อาบแดดอาบแดดนี่
อาบแดดเร็ว
อัปเดต ไม่
เจ้าหมี
วิว
อาบน้ำแต่ชอบอัปเดตนี่นี่
อาบแดด คุณยายเออคุณยายไม่ต้องอาบตรงนั้นอะ
ทำไมหรอ
เยี่ยมแล้วแกไอ้บ้าจะอาบแดดแล้วจะไปทำเขา
เหยียบแล้วไม่ต้องอาบแล้ว
โอ้ยอย่างแกเรียกไม่แล้วคุณยาย
เดี๋ยวนะก็หมดแล้วนี่มีอีกเหรอ
โอ้ย
หมดแล้วเหรอ
ทำไมของเจ้าหมีมันอลังการอ่ะฝั่งโน้นนะเห็นปะ
เหมือนเหมือนจะมีอีกนะแต่ว่าต้องไปข้างหลังอ่ะ
อ๋อด้านหลังเหรอข้าง
นี่
นี่
หลัง
นี่นี่
นี่
อ๋อนี้เหรอโอเค
ใช่
เฮ้บ
แล้วก็เหยียบบันไดด้วย
โอ้ยทำไมมันทะลุอ่ะ
โอเคไม่บันไดยังไม่สปอน
อะ
จะต่อ
อ๋อยังไม่สปาออกมา
ใช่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 
ใช่ใช่มา
เฮ้บอ๋อนี่ไงชั้นบนได้แล้วแล้วก็ตรงนี้หมดยัง
ทางนี้
ขึ้นไปอีกใช่ปะโอ้โหจะเยอะอะไรขนาดนี้นี่รถแค่รถไฟนะ
ต้องขึ้นไปข้างบน
มันต้องมีสิบชั้นนู่นเห็นปะล่ะบ้านฉันยังเป็นสิบชั้นเลย
โอ้สิบชั้นเลยเหรอเวอร์
ใช่
แล้วตรงนี้เป็นอะไรอ่ะอย่าบอกนะเครื่องออกกำลังกายอีกอ่ะ จะออก
เป็นเครื่องเล่นเครื่องเล่น
ออกกำลังกายอะไรเยอะแยะเนี่ยข้างล่างก็ออกกำลังกายเออ
เราต้องรู้จักการออกกำลังกายบ้างเข้าใจไหมน้อง
อ๋อนี่ไงยกเวทอ๋อ training
ใช่ เรามี weight training weight train รถไฟ weight train
ดี
train ทุกอย่าง
ใช่เนี่ยวางเรียบร้อยแล้ว
มีทางนี้ด้วยนะ
เออฝั่งนี้ว้ายตกอีกแล้วว้ายตกรถไฟ
ช่วยด้วยยายก็ตกยาย
เอ้ยพวกแกเข้าไป
ว้าย
ก็ตก
ขโมยตารางรถไฟ
คุณยาย
ต่อตกรถไฟ
ช่วยด้วยเจ้าต่อยายตกรถไฟ
ไอ้คุณยายตกรถไฟ
ออกยังไงอ่ะ
อ่ะกลับกลับ
กลับบ้านกดที่ home ที่ home กดที่ home
กลับบ้านโหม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 โอเคโหมโหม
ว้ายเออเดี๋ยวอะไรเนี่ย
อ่ะสัมภาษณ์หน่อยครับสัมภาษณ์หน่อยครับ
ถือ ถือ ถือใบมาทำไม สัมภาษณ์ทำไม
อันนี้เขาเรียกอะไรครับผมจะทำสารคดีรถไฟครับ
อันนี้คือรถไฟ
วิธีการสร้างรถไฟคือฮะ
รถไฟที่ luxury ที่สุดเลยครับคือ
ได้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 ลักชัวรี่
luxury ครับคือตอนนี้ผมอ่ะกำลังวางแผนผ่านการท่องเที่ยวทำให้ทุกคนเนี่ย
โอ้ ขโมยตังค์
มาเที่ยวที่นี่
โอ้
ขโมยตังค์ได้ไงเนี่ยนี่วางวางน้ำดื่มวู้วู้นี่ครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวรถไฟที่ใหญ่ที่สุดในโลกใครที่มาเที่ยวในโลกแห่ง Roblox นี้ก็มาเที่ยวได้เรามีชุดคอสเพลย์ให้แต่เสีย Robux นะครับในราคาที่ถูกมาก เก้าสิบเก้า Robux เท่านั้นเองเรามี
สัมภาษณ์หน่อยครับ
ก็สัมภาษณ์อยู่
สัมภาษณ์ครับสัมภาษณ์ครับผมเป็นผู้สื่อข่าวครับ
นี่ครับแล้วใครที่มาท่องเที่ยวที่นี่นะครับก็สามารถมาดื่มน้ำอะไรได้หมดเลยนี
น่ากินทั้งนั้นเลยมีแต่น้ำน่ากินน่ากินทั้งนั้นแต่จะไม่บอกยี่ห้อทุกคนช่วยเบอร์หน่อยเบอร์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 เลยเบอร์ไม่ไม่ไม่เขาไม่ได้จ่ายเราจะเบอร์
่ คือเบอร์เบอร์เจ้าหมี
เดี๋ยวเราเสียเปรียบ
เดี๋ยวนะคุณยายมาทีนี่แบรนด์แบรนด์ drop เลย
เบอร์เบอร์มันเลยเบอร์เบอร์หน้ามันเบอร์หน้ามัน
เบลอหน้าช่วยเบลอหน้า
เบอร์หน้าเบอร์หน้ามันเลยเบอร์หน้า
เอออะไรนี่
โอ้ยมีน้ำดื่มด้วย
ฉันชงน้ำมะนาวมาให้อร่อยนะลองชิมดู
อ่ะอะไร
เฮ้ยตัวนี่มีสระน้ำด้วยนี่ครับโอ้รถไฟมีสระน้ำ
น้ำจุ๋มปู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 ว่ายน้ำเล่น
เออดี ใช่ว่ายน้ำเล่นได้ คนนี้อีกคนมาโอ้โหมาฮาวายเลย
สวัสดีครับผมมาพักผ่อน
เออที่เออนั่นแหละนั่นแหละ
นี่เป็นไงเข้าตีมไหมเข้าตีมไหม
เบอร์เกอร์
เออ
อ่า
โอ้ยเจ้าหมีโอ้ยเจ้าหมีมีเบอร์เกอร์ด้วยเด
กินเบอร์เกอร์งับงับ เบอร์เกอ้ร์งับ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 
หยุดงำงำงำก่อนวางก่อนเพิ่มเฮ้ยทำไมของเจ้าหมีมันใหญ่ยังเลยอ่ะรถไฟของเจ้าหมีอะดูดิ
โอ้รถไฟฉันอ่ะเขาเรียกว่า cockpit เข้าใจป่ะ cockpit ของกันดั้มอ่ะ
โอ้
เอามาใส่รถไฟ
โอ้ยดิฉันกินน้ำมะพร้าวนี่
ไหนอ่ะ เขาเขาไม่ได้ไว้กินเขาไว้หลังหน้าแก
<laughs> อะไรมาคนตาย เน่เจ้าหมีมาว่ายน้ำดิ
อะ อ้าวว่ายน้ำ
เออนั่นแหละว่ายน้ำ
ปุ๊บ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 
เฮ้ยฉันไปเหยียบชั้นล่างก่อนตรงนี้ยังไม่ได้เหยียบเลย
งี้งี้ งี้งี้
ปึ๊บ นี่มีบันไดต่อขึ้นไป
อ้า
เป็นไง
วสวยดูดิดูดิดูดีบันไดกระจกเพื่อกระโดดกระจกพังไหมเนี่ย
เออ อันนี้หมดยังอ่ะเจ้าหมี
ขึ้นไปอีก
เออโอ้โหยังมีชั้นบนอีก <laughs> รถไฟอะไรเนี่ยโอ้ยอลังการเกินมันคล้ายๆที่เราเคยเล่นปะ
ว้าว
ฮึบที่มันเป็นรถบัสอ่ะเออนี่
ใช่ ใช่อันนี้เป็นรถไฟแทนไงก็คือมันจะได้หรูไงรถไฟ luxury เข้าใจเปล่าเราก็เล่นแบบ
เออแล้วรถ
luxury แหละ
แล้วรถไฟก็ที่นี่ไม่มีซอมบี้นะครับปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนี่
มีแต่หมี
ใช่ไม่แต่หมีนี่แล้วก็คุณโบคูบอดี้หัวบิ่งหน้าตบกระบาล
เออ เดี๋ยวนี่ปึ๊บนี่วางก่อนโอ้โห luxury สุดๆอันนี้ห้องนอนแน่เลยหรือว่าอะไรที่ทำงานเหรอลองดูแล้ว
ไม่มันคือห้องกินข้าว
เอาเหรอที่กินข้าวเหรอ
ใช่
ทำไมที่กินข้าวหรูจัง
มันก็ต้องหรูอย่างเงี้ยแหละเข้าใจเปล่าบ้านมันก็ต้องอย่างเงี้ยแหละนี่มีห้องกินข้าวมีอะไรพวกนี้
ฮึบ เอ้ยนี่ไงไปได้อีกเจ้าหวีฮึบวางวางได้อีก
ไหนโอ้ โอ้ my gosh
นี่ใช่วางเวิร์บ
อืออือหือ
อันนี้เตียงชัวร์เตียง
อ่าใช่แล้วเตียงนอน
เออว่าแล้วนี่ไงเป็นเตียงนอน
อือหือ
สุดยอดนี่
นอนตรงนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยมันก็เห็นวิวไงข้างทางเนี่ยเราสามารถดูวิวภูเขาได้เห็นปะ
ยอดเลยเนี่ยโอ้โหตื่นมาก็เห็นวิวภูเขา
ใช่ตื่นมาเห็นวิวภูเขาสบายๆอย่าบอกแล้วข้างบนมีอีกโหฉันติดอ่ะ
แกก็เดินเดินถอยถอยลงมาเดินเดินเดินซ้ายขวาซ้ายขวา
ช่วยด้วย
ไอ้ต่อหัวติด
ช่วยด้วย
ว้ายจะต่อหัวติดว้ายจะต่อหัว
ไอ้ พี่ต่อหัวติด
อ่ะ
ติดว้าย
พี่ต่อไปกันเดียว
ลงได้ละ
อ้าวลงแล้วเหรอโอ้โห
ลงมาแล้ว
หมดแล้วเหรออ๋อนี่ไงได้อีก
นี่อยู่ตรงนี้หน่อย
เออหมดยัง
รูปภาพสวยอะยังนี่ตรงนี้ตรงนี้เจ้าต่อตอร์ปิโด
อ๋อโอ้ยเดี๋ยวมีขึ้นไปอีกเหรอ
บันไดบันได เออมีขึ้นมีขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
กี่ชั้นเนี่ยทุกคนโอ้โห
อือหือ
เยอะมาก
อีกอีกอีกตรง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 นี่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 
อ๋อนี่ไงจะเท่ากับเจ้าหมีแล้วเห็นปะ
ใช่ใกล้แล้วใกล้เท่าแล้วแล้วนี่แน่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เออวางวางวางอันนี้อะไรอ่ะมาเดากันทุกคนห้องนอนเหรอ
นี่ ห้องนอนห้องนอนโอ้โหเตียงเตียงสวยมาก
เฮ้ย ห้องนอนนี้หรูมากอันนี้ห้องน้ำชัวร์เนี่ยห้องน้ำ
ใช่ ทำไมเวลาอือเวลาถ่ายกระจกมันใสอย่างเงี้ยใครจะกล้าขี้ข้าอือข้าอาบน้ำฮะ
ก็มันเคลื่อนที่อยู่ไม่เป็นไรหรอก
เข้าใจคำว่า luxury แต่ไม่ใช่ luxury ต้องโชว์ทุกอย่างอะปาราลัสซี่ทำไงปาปาลัสซี่ก็ไปถ่ายลงอินเทอร์เน็ตสิเข้าใจไหมก็กลับมาอีก
ของดีมีไว้โชว์ปะ
แต่ของของแกไม่ได้ของดีของเน่าโดยเฉพาะของแกเนี่ยเน่ามากเลยบอกไว้ก่อนเลย
ไม่ใช่ละ
อ้าวอ้าวมาว่าฉันเน่ามาวัดกันไงวะ
โอ้ยแต่ละคนหยุดหยุดพูดหยุดพูดกันได้ละเราต้อง <laughs> เราก็ต้องสร้างกันต่อเนี่ย
วิ่ง
ค่อยพูดค่อยพูดฉันรู้แกขำ
โอ้ย อุ้ยห้องนี้สวยอ่ะห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าปะ
โอ้โหห้องเปลี่ยนเสื้อผ้ายังเป็นกระจกอะน้องๆคิดดูเปลี่ยนไปอายไปแล้วเนี่ย
ไม่เดี๋ยวฉันเฉลยให้นี่คือกระจกอ่ะมองภายนอกได้แต่ภายในมองเข้ามาไม่ได้
ไหนฉันลองมองภายนอกดูสิมันก็มองเห็นอยู่ชัดเจนเลยเนี่ยแกลองดูดิฮะแกลองงันดิเห็นไหม
เห็นว่าก็เห็นอยู่ดีเป็นไง
ก็เห็นนะสมมติหมีอยู่ตรงเนี้ยเปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ยก็เห็นเห็นปะแล้วถ้าเกิดหมีขี้ตรงเนี้ยแล้วดูกำลังนั่งขี้อยู่อะเห็นไหม
อ่ะเดี๋ยวฉันดูนอกกระจกให้
เห็นไหม
ไม่เห็นเลยไม่เห็น
เนี่ย ไม่เห็นก็ตาบอดแล้วอีบ้าตาถั่ว
วาวผ้าบอดเวิร์บ อุ้ยตรงนี้ดูวิวได้เจ้าหมีเนี่ยนั่งตรงเนี้ยเห็นปะ
ไหนตรงนี้เหรอว้าวหน้าตรงนี้หมีนั่งกลางเลยหมีมิดเลน
ใช่ใช่เอ้ยแต่ตรงนี้ยังไม่เสร็จเลยแป๊บนึงนะเออ
ไหนตรงไหนโอ้โห
นี่ วางโครงสร้างตรงนี้ก่อนประต
สุดยอดเลยอือ
ู น่าจะหมดแล้วมั้งเจ้าหมีตรงเนี้ย
นี่ลองกดรูปแผนที่ดูว่าหมดหรือไม่หมด
อ๋อแผนที่ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
กดไม่ได้แล้วอ่ะกดแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย
อ๋อน่าจะหมดแล้วแหละ
แสดงว่าหมดเลยหมดแล้วแหละ
อ๋อโอเคดิเรียบร้อยแล้วล่ะครับก็นี่ให้ดูภาพรวมรถไฟสุดหรูของเรามีกี่ชั้น
นี่
โอ้โห
เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าประมาณห้าชั้นทุกคนแล้วก็มีฟิตเนส
ใช่ห้าชั้นมีฟิตเนส
มีสระว่ายน้ำโอ้โห หรูหรามาก
แล้วก็มีคนใช้ด้วยเดินไปเดินมา
นี่ ใครเดินมาเนี่ยน่ากลัวมาก
ค่าค่าคนใช้
ไม่มีที่นั่งให้ยายเลยอ่ะ
อ่าทุกคนคิดว่าไงนะครับกับรถไฟคันนี้นะครับที่สุดหรู luxury มากๆช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะดูซ่าแต่ละคนเหนื่อยสุดๆแต่ว่าสนุกมากสำหรับวันนี้ <laughs> เห็นหน้าแกนี่แหละก็ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกคนเจอกัน
เจอกันคลิปหน้านะรักทุกคนสุดๆไปเลย
เจอกันนะ จ้าบ๊ายบาย